ลดา เองชวเดชาศิลป์ อดีตนางงามปี สี่สิบสี่ หายไปเป็นแม่ลูกสองอยู่ที่อเมริกา ย้อนกลับไปเกือบ ยี่สิบ ปีก่อนหลายคนคงจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับ มิสไทยแลนด์เวิลด์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ลดา เองชวเดชาศิลป์ ที่เธอนั้นใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงมาได้สักพัก ก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กับแฟน และตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิง เพื่อไปใช้ชีวิตคู่กับสามีที่ประเทศสหรัฐอเมริกาทำให้เราไม่ค่อยรู้ข่าวคราวของเธอ ซึ่งแฟนนางงามยุคเก่าจะจำเธอคนนี้ได้เป็นอย่างดีแน่นอน กับประโยคแนะนำตัวที่ตราตรึงใจใครหลายคน จนถึงทุกวันนี้ตอนเข้าประกวดในประเทศไทย ด้วยคำพูดที่ว่า แม้ลดาไม่ได้เกิดที่เมืองไทย โตที่เมืองไทย แต่ลดาก็มีความเป็นไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ นอกจากนี้เธอยังมีผลงานในวงการบันเทิงอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการตีสิบ งานละครหลายเรื่อง อย่างเรื่องริษยาที่โด่งดังมากที่สุด รวมไปถึงงานถ่ายแบบเดินแบบต่างๆ ลดาใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงได้ไม่นานนัก เมื่อหมดสัญญากับทางต้นสังกัดในวงการบันเทิงในประเทศไทย เจ้าตัวก็ตัดสินใจครั้งใหญ่ เลือกทิ้งชีวิตในวงการ กลับไปใช้ชีวิตถาวรที่อเมริกา บวกกับในตอนนั้น เธอค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการใช้ภาษาไทยด้วย หลังจากนั้นก็ได้หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง ไปศึกษาต่อ หลังจากนั้นเราก็ไม่มีโอกาสได้เห็นผลงานในวงการบันเทิงของเจ้าตัวอีกเลย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาโดยข่าวคราวของเธอก็เงียบหายไป ไม่มีใครรู้ว่าเจ้าตัวนั้นหายไปไหน ทำอะไรอยู่ที่ไหน จนกระทั่งปีพ.ศ. สองห้าห้าสี่ มีข่าวว่าเธอได้เข้าพิธีวิวาห์กับหนุ่มหล่อนอกวงการ และสร้างครอบครัวกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างถาวร โดยครอบครัวของลดา เองชวเดชาศิลป์ ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นมานานมากแล้ว ตั้งแต่เจ้าตัวยังเด็ก ทำให้เจ้าตัวนั้นเลือกที่จะกลับไปตั้งหลักปักฐานที่อเมริกาไปพร้อมๆกับการสร้างครอบครัวใหม่กับสามี และหลังจากแต่งงานได้ไม่นาน เจ้าตัวก็ได้มีทายาทเติมเต็มความอบอุ่นให้กับชีวิตครอบครัวถึงสองคน เรียกว่ากำลังอยู่ในวัยน่ารัก แถมลูกๆของเธอนั้นน่ารักทั้งคู่ สมกับเป็นลูกนางงามเก่า ซึ่งปัจจุบันสาวยิ้มสวยลดา เองชวเดชาศิลป์ ก็ได้กลายเป็นคุณแม่ลูกสองอย่างเต็มตัว แต่ไม่ว่าการเวลาจะผ่านไปนานกี่สิบปี ความสวยของอดีตนางงาม ลดา เองชวเดชาศิลป์ ก็ยังเหมือนสมัยที่เธอคว้ามงกุฎเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่าเธอยังคงเป็นนางงามในดวงใจของคนไทย ที่มีรอยยิ้มเป็นเอกลักษณ์ และบรรดาแฟนๆ ก็มักถามถึงอยู่เสมอ และเชื่อว่าชื่อของลดา เองชวเดชาศิลป์ อดีตนางงามคนนี้จะยังอยู่ในความทรงจำของคนไทยหลายๆคนอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ ดอท อินโฟ ขอบคุณค่ะ